สวัสดีค่ะครอบครัวลอยสนั่นค่ะจ้ามื้อนี้เพ่นสีผ้าเขาปลาคือเก่าเหรอจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เพ่นสีผ้ามาหาหน่อไม้เนาะจ้าเนาะเอาไปแกงเนาะค่ะเนาะจ้าไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าบ่ฮู้ว่าจักจักสิมีจักสิเกิดบ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าโดนๆเฮาก็มาหาเทื่อนึงเนาะจ้าเนาะ จ้าไปเบิ่งน้ำกันเลยจ้า พออีกแล้วจ้านอหนึงเหรอค่ะ พูดนี่ปลาทางหนึ่งอยู่ทางนั้น นี่ หักสับไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อู้อันนี้ขึ้นเหี่ยวของง่ายอยู่
เออพี่เนี่ยตัวนี้ขึ้นบักเงาหนึ่งเพราะบ่มีคนมาเอา มื้อนี้ก็มาสับหน่อไม้คือเก่าเหรอจ้า มาหาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะจ้าเนาะอู้ข้างในพุ่นนี่ เบิ่งจ้านอนอกำลังงามเลยจ้าทำนี่กำลังเอาไปแกงพอแสบๆนี่ นอมันกำลังงามกำลังพ่อน นี่
พูดย้อนพูด
เอาตัวนี้มานี่ นี่นอหนึ่ง
ถอย
นี่นอหนึ่ง กำลังพ่อไปแกงพ่อแสบๆนี่แหละไปแกงพ่อนี่ มื้อนี้ก็มาหาหน่อไม้อู้อยู่ข้างในบักหลายเลย
นั่นนั่นนั่นไป
นี่เด้อมึงเอาก่อน อยู่ในในพุ่นเอา ฮะสละ อู้ผุนนอมันอยู่ในแห้งพุ่นน่ะ เออ เดี๋ยว อึ๊บ
เอาเลย
โอ้ยเอาหยากมันเอาหยากแน่จักหน่อย มันจ้าไปนองาม ถิ่มลงไปทั้งพุ่นนี่จ้ากำลังพออีกสองนอจ้า เออเคี่ยวหมองหันมันมันหมดหมองข้างข้างล่างมัน เออ อืมนอกำลังงามเลยจ้ะ เอาตำๆเนี่ยเออ จ้ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ผุนจุกอทางในในอีก แต่มันก็อันนี้เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน่อไม้ค่ะช่วงหน่อไม้กำลังออกหลายจ้า มาหาหน่อไม้สักก่อนเนาะจ้าเนาะ มื้อนั้นเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มกะ กินหมดแล้วจ้าแซ่บแซ่บจ้ามื้อนั้นเฮ็ดสูตรหน่อไม้ส้มที่แม่บอกเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดแซ่บเดี๋ยวเนาะย่างหาตอนนี่หน่อหน่อยมันกำลังเกิดหลาย ตัวนี้อยู่ในน้อยพุ่น อยู่ในอยู่ในแห้ง เอาได้บ่ มันอยู่เหลือกแห้ง อันนี้ก็จะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ถึงกินคือเก่าละจ้าพุ่นหนอข้างเทิงมันกำลังขึ้นเหี่ยวหลายหลาย มันดึงเอายากมันมันมันขัดอันนี้ มันขัดหนอมัน ขัดกอกอไผ่ โอ้ยลม คุณจ้า โอ้ยหนอกำลังงามเลยจ้าคุณ ได้สามสี่หนอค่ะอยู่ทางผุนน้ำ อันนี้มูน้อยๆนี่ให้เอาไว้ถ้ามันเกิดอีก หนอมันกำลังงามกำลังเกิดเพราะงามๆนี่
ขึ้นในโพดละ
นี่จ้ะ เออมันอยู่ในใน
ไปไปให้มันให้มันขึ้นก่อนครับผม
พูนตัวนั้นมันขึ้นเป็นเหี่ยวขึ้นอันนี้เลย น้องจ้าพี่น้องกำลังงามนะจ้ะเนาะ ไปไปหาหมองไม้อีก นี่เด้นี่เด้นี่เด้มาเอานี่นี่นอนึงน่ะ นี่นี่นอนึงนี่นอนึง พูนอยู่ในในผลอยู่ในใน
นั่นน่ะ
นี่ในในนี่นี่เอาเสียมมาเขาทางนี้ นอนี่มันอยู่ในแห้งโผด ซับเทละน้อยเอาเออได้แล้วนั่น ตัวตัวนั้นมันอยู่ในแห้งโผดเนาะ ไปเบิ่ง นี่ นอกำลังงามเลยจ้ะ ไปไปหาหมองไม้ต่อป่ะนี่ พออีกแล้วจ้า นี่นี่นี่ตัวนี้ เออจับเอาโคดกับไปตำตำ เออ
มันจะดึง
นี่จ้ะ กำลังงาม
อ่ะ มาเรื่อยๆ
นี่
วิท
มันกำลังเกิดเต็มอยู่ นี่จ้ะกำลังงาม
มาก่อน
ไปบ้างโอ้ยผลทุกผลสองเนาะ เออเดี๋ยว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 ถ้าน้ำก็หัวข่อย
นั่นนี่ อืม
เออ โอ้นอนนี่ยาว อย่างงามเลย
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้หมดกะหลายหลายเออหมดหมดกัด
ถอย
เอาผลผล
ถอยไปนี่
เอา เอา มึงจ้าพี่น้อง นอนกำลังงามเลยเนาะค่ะเนาะ
ไปทั้งหมด
ไป ไปไปนี่หมดแล้วบ่นี่ เอ้ยออกไปก่อน บ่มากกับแหนงมันก็เกิดขึ้นดีดีเลยจ้ะ นี่แหนง แหนงก็เกิดหลายหลาย แหนงกำลังออกหลาย
บักแดงว่าปลูกกล้วย
อืม โอ้ยมดแดงมดแดง
มาคือว่า รถจอดเลยก็ดีออก
นี่จ้ะ เคลื่อนหน่อไม้อีหยังก่อนฮึ
เรามาเชียงไทย
หน่อไม้เสียงไผ่จ้าพี่น้อง
ไป
จ้ะหน่อไม้เสียงไผ่ค่ะนี่ เอาไปอั่นเฮ็ดอีหยังกินก็แซ่บแซ่บเด้อจ้ามันออกหวานๆเนาะ พี่กล้องนะ อึ๊บ
กดนั่น
นอนนี่กำลังหลายกำลังเกิดหลาย โอ้ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหม
เออเออนั่นน่ะเออสับเลย เออมันอยู่ใน มันอยู่ในเออเกี่ยวมา
ไปบ่
อึ๊บ อึ๊บ กอนี่บ่มีจ้ะพี่น้อง กอนี่บ่มี อืม ค่อยมีคนมาหาคือกันจ้ะนี่ ห้อยห้อยมีคนมาหาเพิ่นก็มาหาเอาคือกัน ทางนี้ ไปหาต่อจ้า อู้นั่นนี่ลงไปทางนี้เลย นี่นี่มันลงทางนี้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่แม่นท่าน
เฮาโค้งโค้งไปทางนี้
ที่ท้อง
มันอ้อมยาก ใส่
แต่เดียว
อุ้ยแม่นบ่เห็ดอีหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเห็ดจ้ะพี่น้องบ่เบิ่งก่อนเห็ดอีหยัง
เบียร์
เออเห็ดตายเบียพุ่นน่ะ โอ้นึกว่ามันเห็ดปวกดีใจหมด
เฮ้ยยังเป็นมาทางที่นี่
เออเพิ่นทำมานี่แต่โดนแล้ว
ก่อน
อย่าไปทางนั้นเบิ่ง นี่บ่ มาหาอันรอบๆอีกทางนี้เบิ่ง
อันนี้มามา
บ่มีเห็ดบ่นอ
อันนี้คุณไปห้องคนนี้มัน
เออ
รอหน่อยยิงเข้าเราดอก
นี่เอานี่นี่มาเอาตัวนี้เลยนี่
เอาเลยงัดออกเลย
โอ้พี่กำลังนอกำลังเกิดหลายเพิ่นเห็นตัว โอ้ นอนดีบักยาวหนึ่ง จ้า พ่อหรอค่ะกลับบ้านก็จ้าบัดนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อจ้า คุณจ้ารถจอดอยู่พุ่น ว่าสิย่างหาเห็ดน้ำเห็ดก็คือสิบ่ออกดอก เบิ่งทางนี้แตะขี้ตม